มาแล้วมาไปทำไมเล่า กลับมานี้ ขึ้นมาได้ไงวะ ขึ้นตรงไหนอ่ะ ตรงนี้เหรอ โอ้หมานินจาครับไอ้ไข่ต้ม ลงเลยลงเลยลงเลย ลงมานี่ไอ้ต้อมมานี่ ต้อม กลับมาลงนี่ เอ้ลงมาแล้ว ไอ้ต้อม ไปไหนอะน่ะ จะไปเห่าเขาอีกแล้วน่ะไอ้ต้อม ลงแล้ว คีเดอร์ มานี่เลยมานี่เลย